ไอ้โจ้โจ้โจ้ โอ้เออเออเออได้แล้วเออเออ เออ ยังอ่ะยังอ่ะ ยังอ่ะ เออ กระจายกระจาย โอ้ ลูกพี่ลูกน้องเหมือนกันเลยอ่ะ กูโหได้แฟน ได้แฟนลงน้ำแล้ว โอ้ได้ลากครับลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ครับ โอเคครับ